สวัสดีค่ะ หลายคนคงเคยประสบปัญหาระหว่างนอน ทำให้รู้สึกว่านอนหลับไม่สนิท รู้สึกว่ามีการตื่นขณะหลับ หรือรู้สึกรำคาญ เวลาได้ยินเสียงขบฟันหรือเสียงกรนของคนข้างๆ แล้วทราบหรือไม่คะ อาการนอนกรนนั้นเกิดจากสาเหตุอะไรคะ วันนี้ช่วงคุยกับหมอ เราไปหาสาเหตุพร้อมๆกันค่ะ
ทำไมถึงเกิดอาการกรนในขณะนอนหลับ
ขณะนอนหลับ กล้ามเนื้อคอจะมีการผ่อนคลายและหย่อนตัว จะทำให้ทางเดินหายใจแคบลงค่ะ การวิ่งของลมที่ผ่านทางเดินหายใจที่แคบ จะทำให้เกิดการสั่นของบริเวณเนื้อเยื่อคอ การสั่นสะเทือนนี้จะทำให้เกิดเสียงกรนขึ้นค่ะ นอกจากการหย่อนของกล้ามเนื้อคอ ยังมีสาเหตุอื่นที่ทำให้ทางเดินหายใจส่วนต้นอุดกั้น เช่น ทอนซิลโต ผู้ป่วยที่อ้วนมากๆ ผู้ป่วยที่ลิ้นโต หรือมีถุงน้ำ หรือมีก้อนเนื้อบริเวณทางเดินหายใจส่วนต้น ดังนั้นอาการนอนกรนจึงเป็นสัญญาณบอกว่ามีความผิดปกติของทางเดินหายใจส่วนบนค่ะ
อาการนอนกรนอันตรายหรือไม่
การนอนกรนเป็นการบ่งบอกถึงการตีบแคบของทางเดินหายใจส่วนต้น ถ้ามีการตีบแคบมากจนลมไม่สามารถผ่านไปได้ จะเรียกภาวะนี้ว่าภาวะหยุดหายใจขณะหลับค่ะ ถ้าเกิดขึ้นนานและเป็นบ่อย จะทำให้ร่างกายขาดออกซิเจน ซึ่งจะทำให้เกิดโรคต่างๆตามมาได้ เช่น โรคความดันโลหิตสูง โรคเส้นเลือดในสมอง หรือโรคหัวใจค่ะ ถือว่าเป็นอันตรายค่อนข้างมากนะคะ
รักษาอาการนอนกรนได้อย่างไร
การนอนกรนสามารถรักษาได้ 2 แบบใหญ่ๆ คือ วิธีการไม่ผ่าตัด เช่น การปรับพฤติกรรมการนอน คือการตื่นนอนหรือนอนให้ตรงเวลา 2. ลดน้ำหนัก ถ้ามีน้ำหนักตัวที่เกิน การใช้เครื่องอัดแรงดันขณะหายใจเข้า หรือที่เรียกว่า CPAP หรือการใช้อุปกรณ์ในช่องปาก และอีกวิธีหนึ่ง คือวิธีการผ่าตัดค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจว่าจะรักษาอย่างไร ซึ่งขึ้นอยู่กับสาเหตุของโรคและความรุนแรงของโรคค่ะ
สามารถตรวจการนอนหลับที่บ้านได้หรือไม่
ได้ค่ะ โดยปัจจุบันมีบริการไปตรวจให้ที่บ้านนะคะ แต่ความแม่นยำและความถูกต้องอาจจะสู้การตรวจที่โรงพยาบาลไม่ได้ค่ะ ปัญหาการนอนกรนไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะคะ เพราะอาจทำให้เกิดปัญหาภายในครอบครัวได้ นอกจากนี้ถ้ามีภาวะการนอนกรนร่วมกับมีโรคอื่นๆร่วมด้วย เช่น โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ ถือว่าเป็นอันตรายมากนะคะ ควรพบแพทย์เพื่อทำการรักษา อย่าปล่อยทิ้งไว้ ถ้าเป็นระยะเวลายาวนานจะทำให้มีผลต่อสุขภาพของท่านอย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยวพักกันสักครู่ ช่วงหน้าพบกับช่วงนานาสาระน่ารู้นะคะ กลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นช่วงตอบคำถามจากทางบ้าน โดยนำคำถามที่สอบถามผ่านทางศิริราชออนไลน์ มาให้คำตอบกันค่ะ เรามาเริ่มกันที่คำถามแรกกันเลยนะคะ
หลังคลอดแบบธรรมชาติได้ 3 เดือน มีเพศสัมพันธ์กับสามี ในตอนเช้ามีปัสสาวะไหลออกมาทางช่องคลอด ติดต่อกัน 2 วัน จึงไปทำการรักษา โดยก่อนวันนัดหมอ 1 วันไม่มีปัสสาวะไหลออกมา หมอส่องกล้องดูที่กระเพาะปัสสาวะไม่พบรูรั่ว ฉีดสีก็ไม่มีสีไหลออกมาทางช่องคลอด หมอบอกว่ารูคงเล็กมากจนมองไม่เห็น จึงให้สวนสายปัสสาวะกลับบ้านมาดูอาการ แต่ผ่านไป 1 วันยังไม่มีน้ำไหลออกมา ทำอย่างไรดีคะ
ในกรณีที่คุณมีน้ำไหลจากช่องคลอด และสงสัยว่าน้ำนั้นรั่วมาจากกระเพาะปัสสาวะ ควรปรึกษาแพทย์ทางเดินปัสสาวะ เพื่อตรวจเช็คอย่างรอบคอบ เพราะถ้ามีการรั่วจากกระเพาะปัสสาวะจริงจำเป็นต้องได้รับการผ่าตัดซ่อมแซม คุณควรไปติดตามการรักษากับแพทย์ประจำอย่างสม่ำเสมอ เพื่อจะได้รับการรักษาและวินิจฉัยที่ถูกต้องค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาสูติศาสตร์นารีเวชวิทยาค่ะ
คุณพ่ออายุ 52 ปี ไปทำซีทีสแกนพบว่าเป็นโรคไขมันพอกขั้วตับ โดยมีอาการตัวเหลืองตาเหลือง อ่อนเพลีย ปัสสาวะมีสีเข้ม ทานอาหารแล้วรู้สึกผะอืดผะอม อยากจะทราบวิธีการรักษาของแพทย์ และวิธีปฏิบัติตัวของผู้ป่วยค่ะ
แนะนำให้ทานอาหารโปรตีนสูง เช่น ไข่ นม เนื้อสัตว์ ถั่วค่ะ หลีกเลี่ยงอาหารเค็ม และอาหารแปรรูป กินอาหารและดื่มน้ำที่สะอาดเป็นต้นนะคะ ส่วนการรักษาที่จำเพาะของแพทย์ คงจะต้องปรึกษาแพทย์ที่ดูแลเป็นหลักค่ะ เช่น การให้ยาขับปัสสาวะ ยารักษาอาการคลื่นไส้ วิตามินช่วยบำรุงตับ และช่วยบำรุงอาหาร ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาอายุรศาสตร์ค่ะ
เหงือกบวมนูนสีแดงๆตรงฟันกราม เคี้ยวข้าวไม่ได้ แปรงฟันโดนไม่ได้ เจ็บมากเวลากด โดนก็เจ็บค่ะ ทำอย่างไรดีคะ
อาจเกิดจากการอักเสบ แนะนำให้พบทันตแพทย์เพื่อตรวจรักษาค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากงานทันตกรรม โรงพยาบาลศิริราชค่ะ
อยากทราบว่าที่ศิริราชมีการรักษาโรคย้ำคิดย้ำทำด้วยเทคโนโลยีแกมมาไนฟ์หรือ Focused Ultrasound หรือ BrainsWay Deep TMS ที่องค์การอาหารและยาสหรัฐอนุมัติ หรือมีเทคโนโลยีอื่นที่ทางโรงพยาบาลมีใช้ในปัจจุบัน โดยไม่น่ากลัวเหมือนการผ่าตัด หรือช็อตไฟฟ้าหรือไม่ครับ ผมเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำที่รุนแรงมาก และไม่ตอบสนองต่อการรักษาด้วยยาทุกกลุ่ม ผมล้มเหลวในการรักษาและมีความทุกข์ทรมานจากโรคมากครับ
ปัจจุบันโรงพยาบาลศิริราชยังไม่มีการรักษาโรค Obsessive Compulsive Disorder หรือโรคย้ำคิดย้ำทำด้วยวิธีการ Gamma Knife Focusing Ultrasound หรือ BrainsWay Deep TMS ค่ะ อย่างไรก็ตามสามารถปรึกษาและตรวจรักษาโรค Obsessive Compulsive เพิ่มเติมกับจิตแพทย์ได้ที่ OPD จิตเวชตึกผู้ป่วยนอกชั้น 7 นะคะ แนะนำให้นัดล่วงหน้าค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาจิตเวชศาสตร์ค่ะ
อยากทราบว่าการที่เราทานกลูตาไทโอนมันอันตรายไหมคะ ข้อเสียคืออะไร
เนื่องจากโมเลกุลของกลูตาไทโอนมีขนาดใหญ่เกินกว่าที่จะดูดซึมผ่านทางกระเพาะอาหารและทางเดินอาหาร นอกจากนี้โมเลกุลของกลูตาไทโอนยังถูกย่อยสลายได้ง่ายในทางเดินอาหารด้วยค่ะ เราจึงไม่สามารถรับประทานกลูตาไทโอนโดยตรงเป็นอาหารเสริมได้ ไม่ว่าจะในรูปยาเม็ด ยาแคปซูล หรือยาน้ำเชื่อม ดังนั้นหากผลิตภัณฑ์โฆษณาว่ายาเม็ดกลูตาไทโอนเป็นของแท้ ผู้บริโภคไม่ควรเสียเงินซื้อมากินนะคะ เพราะไม่ได้ผลทำให้ผิวขาว หรือเกิดประโยชน์ใดๆต่อร่างกายค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากฝ่ายโภชนาการโรงพยาบาลศิริราชค่ะ ก็ครบแล้วนะคะกับคำถามที่ท่านผู้ชมได้ส่งมาในวันนี้ และหากท่านผู้ชมท่านใดมีคำถามที่อยากรู้เกี่ยวกับสุขภาพ สามารถพิมพ์มาถามได้ที่ www.sirirajonline.net ค่ะ และดิฉันจะไปหาคำตอบจากหมอศิริราช ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆ มาให้อย่างแน่นอนค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการสถานีศิริราช รับรองว่าสนุก สุขภาพดี มีสาระแน่นอนค่ะ ทั้งนี้ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ